สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมนายจีซีกับเกม Minecraft วันนี้อยู่กับอยู่กับใครครับผม เงียบ
<laughs> แน็กครับผมมันมันค้างอยู่ครับผม
อ๋อเพื่อนเพื่อนของเพื่อนของผมนะฮะโอเคอยู่กับแน็กเกมเมอร์ซ่าทีวีนะฮะวันนี้อยู่กับผมนายจีซีทีวีครับวันนี้
อืม ครับครับสวัสดีครับ <laughs> ครับสวัสดีครับ
จะเอาจิอ้าว ใจเย็นใจเย็น
สวัสดีครับ
มาฮะวันนี้ได้ทำอะไรครับผม
สวัสดีครับคุณยืนเฉยๆก่อนครับผมค้างครับ
เอา
<laughs> ผมค้างครับ
อ่ะครับวันนี้ผมจะมาตัดไม้สร้างบ้านต่อฮะเมื่อกี้ซอมบี้เข้ามาในบ้านผมน่าจะตายแล้วมั้ง
ทำไมคุณเดินแล้วมันเป็นแหลกๆครับ
อ้าวน้องเขียวอ๋อน้องเขียวนี่ ในบ้านล่ะ
วิ่งครับวิ่งออกค้างเลยครับ
อ๋อไอ้ซอมบี้ อย่าเข้ามานี่นะ อ้าวตายแล้วเหรอ เอ๊ะ
<laughs> เล่นอะไรกับบล็อกกันเลย
นี่นะ น้องเขียวน้องเขียว ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สอง
อ๋อผมรู้แล้วแหละทำไมมันแหลก
เฮ้ยน้องเขียวระเบิด
อุ๊บ เมื่อกี้อะไรผมกำลังจะเดินไปตัดไม้เลยเมื่อกี้อะไร
น้องเขียวระเบิดโอเครอดไปแน็ก
อ๋อ
ไปไปแล้วแน็กไปเราไป
อุ้ยอุ้ยเกือบตกเกือบตก
สักเราไปหาไม้กัน
เอ้าเองจะลงเหมืองต่อไม่ใช่เหรอ
ไม่ลงละเจอน้องเขียวคลิปที่แล้วปุ้มเกือบตาย ไอ้แน็กตัดไม้เยอะดีกว่า จะได้จะได้จะได้กิน
เอาเอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
จะได้กินแอปเปิล
อุ้ยตายกินแอปเปิล แอปเปิลด้วยนะ
แอปเปิลมาจากต้นไม้ อาคลิปเยอะ ปึ๊บ
อุ้ยตายตายตาย
อ๋อเดินไม่ออกโอเค
ว้ายมาแหวนรถเลยตรงนี้
ตัดไม้กันฮะตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้
เองตัดไม้แต่เขายืนมองต้นไม้ว่ะ
<laughs> ยืมหมดต้นไม้เหรอเพื่อนเป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะเออปะโอเคเรามาตัดไม้กันต่อเพื่อนต้อง
ไม่ไม่กำลังคุยกับมันอยู่ว่า ควรจะตัดไหม
อ๋อต้นไม้พูดได้ด้วยเหรอ
เอ๊ะพูดได้สิทำไมจะพูดไม่ได้
โอ้เจ้าไปตัดต่อดีกว่าไหม
แล้วตัดต่อมันก็ต่อยหรอก
มาตัดไม้ต่อดีกว่าจะเอาแอปเปิลมากิน มีแค่สองผลเอง
เขาควรเป็นสายสร้างบ้านไหมเนี่ย
แล้วแต่เอ้ยคลิปแล้วเจอ
ไม่เขาว่าเองควรตัดไม้ให้เขาแล้วให้เขาไปสร้างบ้านนะเพราะว่าเขาแหลกมากเลยตอนนี้
ทำไมถึงแหลกอ่ะ
เอองั้นขอเวลาตัดคลิปแป๊บ
ใจเย็นใจเย็นเล่นก่อนเล่นก่อนสักห้านาที
ไม่ไม่ตัดเฉยๆไม่ได้กดหยุด
เอาเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวแน็กซื้อเครื่องใหม่นะแน็ก
เปล่าเปล่าเปล่าเขาไปตั้งค่าให้มันมีเมฆมันเลยแหละ
นั่นเป็น อ่ะเอ็งเอ็งก็ปิดเมฆดิ
ใช่ใช่ก็กำลังจะไปทำแบบ หยุดคลิปอยู่
มาแล้วฮะตัดไม้ต่อครับเพื่อนผมแหลกนิดหน่อย แหลกนิดหน่อยมีนิดหน่อยได้นิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อยเฮ้ยแอปเปิล แอปเปิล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  ขอแล้วกัน
ไอแอมแม่งตาย
อ๋อใจเย็นนะใจเย็นแม่มึงตายเนี่ยอย่าอย่าเลียนแบบนะ คลิปที่แล้วผมจำได้ไหมแอะแอะแอะเห็นแอะแอะแม่มึงตาย อย่าไปนิดนึงเนาะ ก็ลืมไปเถอะนะคลิปไอ้คำหยาบคำอย่างนั้นลืมไปเถอะเนาะ ตัดไม้ต่อ
เอ๊ะ generate โว้ไม่แล้ว
เลื่อนขึ้นเยอะไหม
ไม่รู้ ไม่รู้แต่กราฟิกสวยขึ้น เอออะไรวะ
ยิ่งขึ้นเยอะเปล่า
ไม่ไม่ไม่เขาถ่ายต่อแล้ว
แหลกมากเลยนะบอก
พี่เกมมาตีขนาดนั้นก็ว่าไม่แหลกแล้วนะเมื่อกี้
ของเขาโคตรลื่นเลยซื้อของเขาโคตรลื่น เออนะคะ เฮ้ยแอปเปิลขุดเจอแอปเปิล
โอ้ย
เดี๋ยวขอแบ่งอาหารให้ อ๋อ
โยนมาโยนมาโยนไม้มาด้วยนี่คือการปล้น
ไม่เอาข้าจะฆ่าเองตายให้ได้ แล้วซอมบี้มันเกิดได้ไงวะอยู่ในบ้านแท้ๆปิดประตูด้วย เนาะ
ตอนกลางคืนเนี่ยไม่มีท็อตไงไอ้บ้า
เนี่ยจะจะตัดมันไปสร้างไปเอาเนี่ยเอาฐานที่ถอจาก อันนี้เนี่ยนะ นั่นอายเข้าป่าก่อนเด้อ แอปเปิลเจอแล้วบอกด้วย
อุ้ยแมปไม่โหลด
เอาไงล่ะ
ก็ว่าทำไมแม่งแหลกแมปไม่โหลดนี่เอง
ยืนเฉยๆสิ อืม คลิปนี้ก็น่าเหมือนอ่ะเฮ้ยวาร์ปได้
อะไรวับได้
เอ๊ะวาร์ปได้เอ๊ะ
ใครวับได้
เอ๊ะวาร์ปได้อ่ะ เออแน็กฮะทำอะไร
ทำเสาบ้าน
โคตรใจบุญเลย
อ๋อแล้วนั่นเองทำอะไรอ่ะ เมื่อคืนนี้เล่นรอบรอบรอบ
อ่ะ ไม่เล่นนอกๆก็เล่นก็ถ่ายคลิปจบก็
ฝนตกเหรอ
น่าจะเนาะ
ตกอะไรตอนนี้วะ
ไม่รู้ดิเนาะอ่ะไม่ต้องไม่ต้องสนใจอะไรต่อเหอะ
อุ้ยตายตายเนี่ยไม่หลบ
เฮ้ยตายไอตัวเธอเป็นกระเทยหรือเปล่า
อยากไปสำรวจแมปอะ ขอ
เดี๋ยวพี่กิบบุดได้แล้วมึงเป็นอะไรฮะเนี่ย
แป๊บ
เดี๋ยวผมขอไม้ก่อนนะ
ปลูกต้นไม้ครับเรารัก
รักรักป่ารักป่ารักป่า
รักสิ่งแวดล้อม
ใช่ฮะคุณแน็กบอกผมไม่รักสิ่งแวดล้อมผมรักแต่ตัวเองมากกว่า
แดกแอปเปิลแป๊บอ่ะอันไหนเองบอกเองจะแบ่งอาหารให้เขาไง
ก็มีแค่สามเอง
What the fuck
What the fuck
What the fuck
ไปเถอะ
เขาว่าเสียงเขาเพี้ยนแน่เลย
ขอเพี้ยนมากกว่า กูพยายามเฮ้ย
เขาตีในต้นไม้
บักมาบักปอ แอปเปิล
เปล่า เขาเข้าไปเอง
แอปเปิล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 เฮ้ย
ว่าแอบมาเพ
เฮ้ย I am a pen I am a cloud
อ้าวนั่นมันวัวนี่นะ
เออไอสองนั่นมันวัวนี่เออนี่นะครับวันนี้ผมแบกิวนะฮะจะมาถ่ายคลิปรีวิววัวเฮ้ยไอสองทำอะไร
เอ้ย เขาไม่ได้จ่ายนะครับเขาไม่ได้จ่าย
อ๋อลองตกนะเพื่อน
ตกอะไร มีหลุมเหรอ
ตรงโน้นนะมีหลุมข้างหลังเองอะ
โอ้ย
หลุมบ่อ
หน้าเองเป็นคนตลกเลยสตีฟ
เอาไม่มีแอปเปิลเหรอ
มันไม่ดอกขอตด <laughs> ขอตัดต้นไม้ไม่เอง
ขอตด ขอตด โอ้ทำไมขอตดนะแน็ก ต้องเปลี่ยนช่องไปแบบ จี ยู พี Plaza แล้วอะ
เขาก็ว่างั้นแหละ
เปิด อย่าเปลี่ยนช่องเดียวซับเดี๋ยวซับซ้อนกับช่องเอา แน่นี่ต้องใหญ่เกินไปนะสำหรับเอง
เขาก็ตัดไม่หมดหรอก
เขาก็ช่วยตัดอยู่
เขารู้สึกมันแหลกๆอย่างเงี้ยไม่รู้นะ
แบบมันไม่โหลดไงที่เองบอก
ใช่แล้วตอนนี้ฝนก็ตกแล้วค่ะ
เดี๋ยวขอไม่ล่าเนื้อก่อนนะ วันนี้ไม่ไปเหมืองดีกว่าเดี๋ยวเจอน้องเขียวอาละวาด หมูบัวเต็มเอ้ยหมูเต็มเลยเฮ้ยเจอเจอหมูสองตัวกับคลิปคลิปแล้วนี่
คล้ายๆพี่แท็กใช่ไหมเจอ creeper แล้วแม่งกรี๊ด อุ้ยหลุมหลุมหลุม กี่หลุมกี่หลุม
พี่แท็กนี่เจอเจอน้องเขียวว่า ขอไม่อาย
อ้าวเอ็งเคยดูพี่แท็กแล้ว
ไม่อ่ะเอ็งพูดเมื่อกี้เขาก็เลยทำเสียงเลียนแบบ อย่างนี้เลยฮะ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอย่างนั้นไม่ใช่พี่แท็กละ
จุ่ม โอเคเนื้อหมูมาแล้ว เขาต้องการแก่
จะเอาบ้านกี่ชั้น
แล้วแต่เองเลยเอาที่สบายใจเฮ้ยว่าวอะไรนะเฮ้ยว่าวอะไรนะ
ว่าวมาว่าวมา
ว่าวอะไรนะเมื่อกี้ว่าวอะไรนะ
ถามดีๆตอบชัวร์ๆถามดีๆตอบชัวร์ๆนะเอกโอ๊ย
อย่าติอย่าอย่าอย่าอีกสองอย่าเย็น เดี๋ยวก่อนนะ
คือแล้วเองทำไมไม่หาอะไรมาอุดไอเนี่ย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 
ขี้เกียจอุด
เนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวค่อยอุดเดี๋ยวปักทอดกันเดี๋ยวมันมืดมันมืดยิ่งมืดอยู่
เอาเอาต้นไม้ปลูกไว้หน้าบ้านเราจะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
ก็ลงบ้านนะสิตัด
ก็ว่าแล้วทำไมแหลกทำไมแฮร์รี่เอ็งไม่เก็บต้นอ่อน
อ้าวเองก็เก็บดีฮะแล้วก็แล้วก็ไปปลูก
ไม่เวลาต้นอ่อนมันมัน drop อยู่บนพื้นน่ะอุ้ยตกหลุม
สมแล้ว
เกือบตก
โอ้เกือบตกนึกว่าตกจริงๆ
เวลาต้นอ่อนมัน drop อยู่บนพื้นใช่ไหมมันก็จะหมุนไปหมุนมาทีนี้มันก็จะทำให้ เครื่องเราทำงานตลอด แล้วมันก็จะแหลกเข้าใจป่ะ
เข้าใจแล้วขอข้าวหมูก่อน พี่หมู
ผมนี่ เอ เอฟ เค รอเอ้ยไม่ใช่ เอ เอฟ เค รอเลย
ผมขอหมู หมู พี่หมูมาแน่ พี่หมู ไอหมู เนี่ย ไม่ไตนี่ไง
โอ้ยแหละ เองตัดไม้เองก็เก็บไปมันหมดด้วยนะ
ตัดเก็บอะไรเหรอ
และตอนนี้เราก็เห็นบล็อกไม้อันนึง
แล้วตรงนี้ผมเห็นหมูหมูตัวหนึ่ง แน่บอกว่ามันใช่ไหมเนี่ย เออเออเออ
ผมนี่กดชิปเดินเลย
เอ้ยแน็กมีหมูป่ะแถวนี้หมูเยอะได้ข่าวว่าหมูเยอะ
หมูเยอะ
ใช่อุ๊ยจะตกดินแล้วแน็กเข้าบ้านดีกว่า
อะไรเหรอ
ซอมบี้จะเกิดนั่นนึงนะ
เขากดชิปอยู่เนี่ย เห็นชื่อเขาไหม
อันหนึ่งนะ ขอวางนี่ก่อน เดี๋ยวทอดอาหารกินก่อน วันนี้เนื้อน้อยนะ
ทอดอาหารไหมครับมีกระทะด้วยเหรอ
มีดิเนี่ยแน็กเตาเผาไอ้แน็กแน็กมาเร็ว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  เร็ว ทำอะไร นักปะก็
เขารู้เองนะจะมาตีเขา
เปิดปะ ปะ
อุ้ยลุง
เลวงปะ
อุ้ยดีนะมันแหลกช่วยไว้
มา เข้ามาไม่ถูก ออกดิ
พี่กระดู
ออกดิ รอดแน็กบอกผมรอดแล้วเดี๋ยวสร้างหีบเพิ่มดีกว่า ใกล้หนึ่งสองสาม
อ๋อหีบเหรอนึกว่า
สี่ ไม่ใช่อย่าคิดลึกนะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้ที่ อ๋อ
หีบไว้ตรงนี้เนาะ อ๋อเดี๋ยวกดไม่โดนอีก โอ๊ย <laughs> มันโดดขึ้นบล็อกอะหีบก็เลยนี่
เอ็งปิด auto jump ดิ
ขี้เกียจปิดอะขี้เกียจปิดไม่เอา อาเสียฟอร์มเดี๋ยว
ทำไรวะเนี่ยโอ้
เก็บของเก็บของเก็บของพวกไม้เดี๋ยวเอาไปเผาให้หมด เขาต้องที่เขาต้องการที่สุดก็คือ เนื้อ อาหารทุกอย่าง ต้องเผาอีก
แล้วซอมบี้แม่งมาเอาแล้วแทนที่จะครับดาบปั๊บ
หืม หินอยู่ในนี้มีอยู่
โอ้ fucking god
กิ้งกัดแน็ก ไปหา creeper กัน
What the fuck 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 ตอนนี้น้ำลายเยิ้มเต็มปากเลย
ยังหิวข้าวน่ะหรอ
เฮ้ยระวังแคสเกมเอ้ยไม่ใช่ระวังแคสเกิมเกิน
แน่อย่าเย็นเพื่อนไอ้สอง หมาหมูมันไม่มีอยู่แล้ว creeper ที่ไหนไม่มีหรอกโลกเนี้ยไม่มี creeper หรอกอ๋ออาหาร
ให้อะไรเขาอะ
เนื้อไง
ขอบคุณ
อาริกาโต
ขอบคุณนะขอบคุณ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 
เอ้ยได้ตีเดี๋ยวตาย
อุ้ย
ตกใจตกใจพอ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 ทีเดียวพอที
เมื่อกี้มันแหลกเมื่อกี้มันแหลก
พอพอพอ เอ๊ะ ไอ้เขามี Enderman ไออรวาสอะ ไอ้ไปไหน
ปิดประตูให้ดิ
เดี๋ยวดู
อ๋อประตูมันไม่ปิด
ดูข้างนอกกัน อ้าวแล้วเขามี Enderman อะ แน็กทำอะไรอะ ตอนมีข้าวเขาไม่รู้เลยนะ มีพี่หมูอะอย่าฆ่าพี่หมูเอาเนื้อ
มองหน้ามันแป๊บ
นี่ลูกหมูสามตัวโอ้ ตอนคืนช่างสวยจังเลยอ่ะชีวิตช่างดีดี ดีเวอร์เนาะ เห็นได้ข่าวว่า Enderman ตอนตอนผมเข้ามาฮะมี Enderman สามตัวแล้วหายไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวมาเบียดเขานะเดี๋ยวเขาตก
มันเบียดไม่ได้หรอกเชื่ออ้ายดิ เนี่ย เชื่อเขาดิเบียดไม่ได้หรอก มีแต่ตีแล้วก็ตกอ่ะ <laughs>
ไม่ ไม่
และมันมีแต่ตีแล้วก็ตกอ่ะ
ไม่
มีแต่ตีแล้วก็ตกอ่ะไม่ใช่มีแต่นี่นะ
ไม่
เฮ้ย เอาเนื้อออกมาก่อน กินเนื้อก่อน
เดี๋ยวนี่
ฮะ
เองเปิดเสียงอยู่หรือเปล่านะทำไมไม่ได้ยินเสียงเกมเองเลย
ขอปิดเสียงไว้ขี้เกียจเปิด creeper ไอ้น้องเขียวเข้ามาขอไม่เอาหรอก เนาะ เนาะเพื่อนเนาะ แอะ <laughs> ลงไปดีกว่าไปหาหาหาล่าล่าหาร พี่หมูพี่หมูพี่หมู พี่หมู พี่หมู
คือแล้วตรงนั้น
เฮ้ยไอ้น้องเขียวตกใจเว้ย
โอ้
<laughs> น้องเขียวอย่าเข้ามาซอมบี้ด้วย
ข้างหน้าเองอะซอมบี้
แอะ ตกใจหมดเลยน้องเขียวเพิ่งมาเห็นนี่นะนี่นะ
เฮ้ยมันไม่สนใจเขาอะมันไม่สนใจเขาต่อให้เขาตกลง
<laughs> นี่น้องเขียว เฮ้ยระเบิดระเบิด
ไอ้บาด
บัด
เฮ้ยแอลลี่แมงมองเขาแล้วอะ
เอ้ยตีน้องเขียวไม่โดน
รู้สึกว่าน้องเขียวเดินมานี่เครื่องค้างเลย
นี่นะตีซะ น้อง
แอลลี่
น้องเขียว
กี่นาทีแล้วนั่นสิบสามแล้วเหรอ
แหมมาน้องเขียวน้องเขียวนี่แน่
ก็เพิ่งสิบสองเอง
โอ้
เก็บการพาวเดอร์มา ไอ จี ยู ซี ที วี บี ดี
มา เฮ้ยซอมบี้ น้องเขียวมีไหม ทำไมนี่ไม่เจอเอกเอกกระดูกอ่ะ นี่อ่ะ นี่นะ
skeleton นะนะ
นั่นแหละเออใช่เอกกระดูก
อุ้ยซอมบี้วิลเลจเจอร์
อ้าวหมูหนีไปทั้งนั้น หมูขี้เกียจล่านะเว้ย
ยืนเฉยๆครับเป็นผู้เฝ้ายามหลังบ้าน
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับที่ชอบเกมไหมครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เฮ้ยแม่งจบง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ซับสไครบ์เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆทุกๆวันนะครับสวัสดีผมนายกีซีกับนักเกมเมอร์แซดนะนะนะไม่ใช่นักเกมเมอร์เซอร์ทีวีขอตัวลาไปก่อนนะ
โอ้มันก็สั้นๆก็ได้นะ
และกลับ มาพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีโอเคได้เนื้อมาแล้ว
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
เอาเอาเสร็จแล้วเหรอ โอเคโอ้ย
บ๊ายบายครับบายครับ
สัตว์เอ้ยนี่เลย